สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้สู่คน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าๆกับคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าหาเก็บเห็ดรวมเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปล่ะพี่น้องเห็ดปลายฝนต้นหนาว เดินทางกับยายเกตมื้อนี้ อาลุ้นนำกันพี่น้องสิมาบ่คนส่องป่าพ้อกันเช้าวันที่22พี่น้อง22พฤศจิกายนปี64เข้าป่าคือเก่าล่ะพี่น้องหาเก็บเห็ดปลายฝนต้นหนาวคือเก่ากับยายเกตคนเดิม
สวัสดีค่ะหายหน้าหายตาไปมือหนึ่งคือหอด FC เด้ค่ะ
มือหนึ่งหรือสองมือ
สองมือ
สองมือคนส่องป่าเดินทางผู้เดียวมือหนึ่ง
โอ้
มื้อวานนี่ก็ บ่มีคลิปมื้อวานนี่คนส่องป่าอยู่หน้าพี่น้อง
เอ้ย
ตอนนี้ยายเกตพ่อ
เห็ดเพิงขี้มิน
พึ่งขี้มินพี่น้อง เอายังมีพ่อได้เก็บอยู่โอ้ดอกงามตัวละ
งามแล้วเนาะ
เห็ดหน้าขาว
เห็ดหน้าขาว
อ๋อพอเห็ดหยังก็สิเก็บเด้อพี่น้องมื้อนี้มันเป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาว เห็ดหยังก็แซ่บเบิดละพี่น้องมันหวานดี
หน้านี้มันเห็ดน้ำหมอกมันหวานตัว
เห็ดน้ำหมอก ฝนคือสีถอยละล่ะคือ
เบิ่งเห็ด
อ๋อรอลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่ากับยายเกตเก็บเห็ดปลายฝนต้นหนาว สิมานบ่มื้อนี้มันเห็ดแดงหนาเนาะ
เออโหงามตัวละ แดดเพิ่นกำลังแตก
มันโดนแดดพี่น้อง ฝนเริ่มถอยละ
ล้างแตกก็ได้เพิ่น โอ้งามเนาะ
แต่ก็แปลกคือกันได้มื้อนั้น เหมือนคนส่องป่ารอผู้เดียวพี่น้อง ป่าล่างโอ้ยฝนอย่างหนักป่าบนฝนบ่ค่อยมี
บ่
พุ่นสองดอก
ตาดีค่ะ
ออกตามปลาชี
โอ้อีหลีตัวละ
ดอกหนึ่ง
บ่ทันเฒ่าดอกตาดีอยู่
บ่เฒ่าเด้ <coughs> หามไว้ก็บ่อยู่แล้วพี่น้อง
โอ้ยมันแตก
มันค่าหากใหม่หันเอาดอกงามๆมันน่ะ
โอ้ยเนาะสุดยอดเลยคันแนวนี้
บ่ว่าสิเป็นวันเวลาวันเดือนปี ฤดูกาลก็ถือพันพันโดยกาลเวลาทั้งนั้นล่ะพี่น้องหามบ่ได้ดอก มันเป็นเห็ดแดงนะเห็ดกอล่ะพี่น้อง
ออกไหมออกไหม
กอปลาชีกอปลาสะแบง ปุ่นอีกสองดอกไว้จะเกต
แม่นหลายอยู่เด้อ
อ๋อเขาท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ ยังพอได้เก็บได้เล่มอยู่
ได้อยู่พอได้แกงอยู่
ยังพอได้พ่อพี่พ่อน้องอยู่
จะเพิ่มเต้าออกเด้อสิบ่เห็นหน้า
เฮ็ดออกเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องจะได้พ่อพี่พ่อน้อง แต่ก็พ่อเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องที่เป็นวิธีหาอยู่หากินตาม วิถีอีสานบ้านเฮาล่ะพ่ออีกบ่ทั้งนั้น
แม่นซ้อง
เนาะ
บานเต็ม
แดงหนา
อุ้ยเนาะห่มเขาเก็บได้เนาะ
เราหากคักแถวนี่ตามมันออกตามปลาชีปลาสะแบงนี่ล่ะ หลายบ่
เออมันนี่ดอกคุณดอก
เราหากคักแถวนี่เอ้าพี่น้องดอกงามอยู่
งาม
สิเป็นเห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้อง ส่วนเห็ดนาแหลคือสิบ่ยังเนาะยายเกด
ย่างพ่อขนาดย่างกับป๋า
ยังบ่หลายเนาะเอ้ายังพอ้ได้เก็บได้เล่มอยู่ดอก
โอ ย สุดยอดเลยกูแฝด
ดอกงามอยู่เนาะ ดอกหนึ่ง โอ้หาดีๆหาดีๆ
ไปแล้วป้าตะแบงตัวนั้นเนาะ ออกโอ้เฮ็ดตัวนี้ละค่ะ
เห็ดแดงหนา
ดีแล้ว
เห็ดหยังเห็ดขาวดิน
เฮ็ดข้าวดินดอกไงดีเนี่ย
เอ้าเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินนี่แหละพี่น้อง
ดอก หนาดอกใหญ่
แกงแสบเบิดละเห็ดหนานี่เนาะ
แมนหวาน
มันเวลาแต่ละปีนี่ไปเร็วครับพี่น้อง เรื่อยๆสม่ำเสมอ แต่ก็เกินกินทุกอย่างไปได้พี่น้อง <laughs> เกตก็เริ่มเฒ่าแล้ว <laughs> เก็บเห็ดมาหลายปี เป็นเห็ดหนาขาวพี่น้องเห็ดหนาขาวคือว่าเห็ดขาวดินจุ่มงามแห้ง
งามแล้วเนาะ
ดอกหนาเนาะ
เออพี่ออกมา
เห็ดหนาหนาว หนาวบ่ท่านเต็มที่ดอกพี่น้องปีนี้หนาวมาสาอยู่
หนาวพันจริง
นี่จะเกตดอกนึง
โอ้แดดนี่
คาดว่าอากาศ เริ่มเย็นๆมาอย่างสี่ประมาณมื้อสองมื้อพี่น้องคาดว่าเห็ดบดเห็ดลมเกิดแท้ ตอนนี้เบิ่ง ยายเกดเก็บเห็ดดินเห็ดร่วมไปก่อนพี่น้องดอกงามแม่ง
นี่ปลาลังตลาดนี่เด้เนาะ
ปลาหลังตลาดหมองหนึ่ง มันสิออกเป็นโมเลยเด้ออกตามมุมสะแบง
แมน
นะลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง เห็ดหยังยายเกด
เฮ็ดกอยว่ะ
งามแม่งเนาะ
งามแล้วเนาะ
จูมมันเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ตอนซ่อนบ่
สีสันงามอีหลี
<laughs> น่า
นะ มีจักดอก
สองบุญดอกบานมันเอง
สองบ่ เอาบานกระแสบคือกันล่ะเบ้ยบานเต็มที่แล้วตัวนั้น
ในเฮ็ดปอกไข่จะบานเด้เนาะ
เนาะแกงใส่ไอ้ปนใส่กัน
เออปนใส่กันน่ะหนูหอมเด้อ ก็รุ่นยายเกดนี่
<laughs> รุ่นยายเกด จับยังบ่ทันผูบ่
บ่
<laughs>
ก็ดีแซ่
พอดีแสบ ยังแทะนิดนึง
โอ้
เห็ดกอหลังเขียวพี่น้อง
เดโตคนแทะ
จิงกือ อากาศจังสีเพิ่นมาเกิดได้เห็ดตัวนี้
แมน
อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเดินนี่เป็นเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินเป็นขาวๆเลย เป็นเดินห่มปลาสะแบงพี่น้องเบิ่งแน่ผลเป็นขาวๆอยู่ ลายแห้งยายเกดอยู่พี่
โอ้พี่ชายมันก็หลายตัวว่า
ขาวๆมีหยังมีแต่เห็ดหน้าขาว
แม่นเบิดคุณ
พุ่นขามทางไปพุ่น
งานของแท้ที่เป็น เอาทางใดก่อนเนาะทางผิดเนาะ
มันเห็ด นั่นละเอาเลย เอาเห็ดหน้าขาวก็โอเคละพี่น้อง
หลายหลายผู้หูหลายตะเกียบ
<laughs> พอหลายดอกหลายบ่ จะสิเก็บเอาดอกใดก่อน
เดี๋ยวจะเอาทางใดก่อน อุ้ยเนาะ มันมีแสดงมันมีภูเขาที่เมื่อวาน
คนบ่เข้ามา มันเป็นเห็ดเฮาเขาจงไว้ให้เฮาล่ะ
นี่เกดยังภูเขาเลยแล้วหยาดลง ปลาบ่เคยเขาได้สิบ่เขาจะเถื่อนะ โอ้ยเนาะ
แม่นเบิดดอกพี่
โอ้ย
เอาดอกได้พอเอาได้
ได้นี่จะเป็นหนึ่ง งามนั่นหากินยากเด้อ
โอ้ยจังหน่อยเนาะ เอาเป็นกล่องยาวๆเด้อพี่น้อง
นี่เป็นเห็ดที่เบื่อบ่
เห็ดเบื่อตัวนั้น
กินอยู่บ่
เนาะ กินก่อน นี่สองดอกงามๆ เอาเก็บทุกเห็ดละพี่น้องมื้อนี้ เป็นเห็ดปลายฝนล่ะ โอ้หลายเลยจะเกตฝนตีนโพ่นฝนเอาทั้งพี่ก่อน
หลายยังวะ ทางไหน
<laughs> คนเก็บกะ เห็นเห็ดหลายกับโหหลายสิเก็บ
บ่หูหลายแล้วมันหลายพะโลโอย
จักสิเอาทางไหนก่อนพี่ดอกหนึง เอาเก็บได้สักพักก็สิได้เก็บซอยกันละพี่น้อง เต็มอยู่เดินนี่มีแต่เห็ดหน้าขาวพุ่น จุ่มงามน้อยจะเกต
งามแล้วเนาะ
เอาหมานเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินก็โอเคละพี่น้อง
ตัวนี้เถาบ่
เถาเบา เอาทางไหน
เอาพี่
เอาพุ่น <laughs> ทางหลังก็หลายเด้
ถ้ามันตั้งหลังก็หลายนะ
ทางหลังมีจุ่มงาม
เอาพี่ก่อน
ทางหลังจุ่มหนึ่ง
นี่จุ่ม เออ
เอามุมไกลน้ำเด้อพี่น้อง อยากให้เห็นดอกเห็ดหลายๆดอกพี่น้องคุณ เป็นขาวๆอยู่ข้างๆยายเกต
แม่นเบิดยังวะ
แม่นเบิดเดินนี่
ตะอ่อนซ้อนเนาะ
แกงหวานพี่น้องเห็ดหนาขาวหรือว่าเห็ดขาวงามให้หน่อยยายเกต
ได้ตะลุนนี่เด้
โอ้ยอยากได้แต่รุ่นนี้เด้พี่น้องเนี่ยเห็ดกอ บนขาเป็นขาเลยคุณ
ขาเป็นขาจูมเป็นจูม
<coughs> เคยได้หลายเด้แถวนี้ เฮ็ดหยังเฮ็ดหนาแหล่
นี่แหละ
เอ้ายังมีหลงเหลืออยู่ตัวนี้
แหล่อีหลีบุญ แหล่อีหลี
ว่ามันเบิดล่ะ
บ่ออกเรื่อยๆทั้งบ่หลาย ทางหลังพุ่นแหล่เป็นแหล่เลย เบิ่งทีละ
แหล่คักอีหลี <laughs> ดอกงามอีหลีพี่น้อง
งามเฮ็ดลังแหล่นี่งามนานี่
อันนี้ทางหลังดอกหยังเฮ็ดหยัง
บ่แม่นเฮ็ดที่เบื่อ
ดอกนึงพี่น้องเฮ็ดหนาแหล่
ก็มองแต่ตำหนิก็ดีเลย
เฮ็ดปลายฝนเนาะ
มองแต่ดอก มองแต่ดอกสองดอก
ดอกใหญ่แฮงเนาะ เป็นเฮ็ดนาแหล่
เออ
แต่ว่ายังแข็งอยู่พี่น้องเฮ็ดตัวนี้
แข็งนี่แหละเขาพริกเขาเกลือดี
เอ้าตาหน่อยยายเกตเคิงแหละเด้อพี่น้องไปหมานเฮ็ดนาขาววังหัน ผมสะแบง ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดพวกนี้ เห็ดหนาขาวเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไป เห็ดหยังตัวนั้นเห็ดหนาขาว เอ้าเห็ดกอเริ่มเห็นแล้วน้อยยายเกด
เริ่มเห็นแล้วหมู่ว่านก็มาได้บ่เห็น
มันแดดมันสิเริ่มขึ้นทีละนี่ ดอกงามแห้งพี่น้องเห็ดกอ
งามแล้วเนาะ
ดอกหนึงพี่น้องเห็ดหนาแหล่
แหล่อีหลีเว้ยแหล่จนได้รีตา
<laughs> เอ้าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มานดอกพี่น้อง
มานพุ่น
น้ำเบิ่งตายายเกดตอนนี้ โอ้เริ่มมานขึ้นมาแน่แล้ว
เต็มตานี่ก็เอาดอกมันนี่
เนาะเดี๋ยวตาหนึ่ง เดี๋ยวตาหนึ่งก็ได้แกงอยู่ดอก รอบไปใส่ก็ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดิน
ได้อยู่คันเฮ็ดตัวนี้
ออกเรื่อยๆเราเห็ดขาวดิน
แม่น
ตามพรมที่เคยเกิดเนาะ
แม่น ว่านก็เก็บนี่
เป็นเห็ดใหญ่เร็วเห็ดตัวนี้ นี่
ว่านน้ำเก็บเบิดเด้มันนี่ใหญ่คือเก่าเนาะ
ใหญ่จนเถา
เออ บรรยากาศเย็นพนิ่มเลยจ้ะ
ถ้าอากาศเปลี่ยนนิ่มไปเลยเห็ดหนาขาวอ่ะบรรยากาศแดดแจ่มเลยพี่น้องมื้อนี้คาดว่าคือสิบ่ตกง่ายดอกคือฝน ถ้าฝนบ่ตกกะรอลุ้นเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนพี่น้องอีกมื้อสองมื้อนี่ คาดว่าเกิดอยู่ดอกคือ FC พี่น้องที่รอเห็ดบดกะ รอก่อนพี่น้องอีกบ่โดนดอก ถ้าฝนหยุดตกนี่เกิดทันทีพี่น้องเห็ดบด มื้อสองมื้อนี่ละ ยังไรจะเกต
เห็ดกอ
เห็ดกอ
เออ
อุ้ยดอกงามคักเนาะ
งามขนาดทางนั้นมันเห็ดหลังซ้ำบ่พุ่น
ไหน
ที่
ตาดีคัก
เออ ว่าเรื่องเห็ดนี่แน่นอนอยู่เด้
ดอกงามแฮง เอ้าส่งเป็นตาได้อยู่ดอกพี่น้องได้แกงอยู่ดอก
ทางปีเห็ดเผิง เห็ดละมุด
เผิงขมิ้นเนาะ
เออเห็ดเผิงขมิ้น โอ้มีแต่แกงแซ่บเว้ยแข็งดีฮะ
รุ่นน้ำกันพี่น้องเต็มตายายเกตบ่ เป็นเห็ดปลายฝนเห็ดเล่มพี่น้องเริ่มถอยเริ่มว่ายแน่ละเห็ดก็ได้ แต่ก็บ่ทันเศร้าดอกพี่น้องเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาใหม่ดำก็ดำยังปีหลีอยู่เนาะยายเกต <laughs> ลีดิลีข้างทาง
แนมเบิ่งจนอันนี้
เบิ่งแน่พี่น้องเห็ดผึ่งดำออกเป็นเงาเลย ผึ่งดำผึ่งทานแกงแซ่บคือกันพี่น้องนี่
ยำปุดๆเด้อ
ใต้ท้องยังโอเคบ่
โอเคสีขาวอยู่
นั่นยังใส่ได้อยู่
โอ้บ่ได้เบิ่งในหมองเขาผ่านมา
นั่นหลายพ่นตัวหนาพ่นเห็ดก่อนมองหนึ่งมันเคยออก ก่อนเนาะ
ต้นบาน
บาน
<laughs> บานยังโอเคอยู่เด้อ
บานก็ยังโอเคอยู่
เออ โอ้ได้อยู่
เห็ดแดงสำบ่
เออ
อ๋อ
อีกแบบหนึ่ง ตำที่ม่วง
แค่นี้ตอนนั้นเคยออกหลายดอกนึงยายเกด
เห็นคนละดอกบ่
เห็นคนละดอก
ว่าตัวละว่าเพิ่นเห็นนำกัน
พอแล้วเห็นอย่างงามได้ดิ
เออ ตัวเห็น งามไปเบิด
ยายเกดเห็นดอกนี่ เอาเล่มไปเรื่อยๆพี่น้องกันที่พ่อได้แกงอยู่ดอกมันเป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาว เห็ดปลายฤดูกาลแล้วก็เริ่มว่ายแล้วล่ะพี่น้องรอรุ่นรอบใหม่ยังบ่ทันเบิดดอก อีกสักพักก็เกิดขึ้นมาใหม่ จนความชื้นในดินเบิดพุ่นล่ะพี่น้องค่อยสิหยุดเกือบปีใหม่นี่บ่มียายเกดคนเก็บก่อนคือ
เห็ดผงขี้
เห็นเห็ดขึ้นเพิ่งขี้มินดอกเดียว
ดอกเดียวก็โอเค แกงเที่ยงได้อยู่
ปกติเห็ดก่อหลายได้เนาะผมนี่เนาะ คนเก็บก่อนคือ พี่น้องเพิ่งขาลายดอกหนึ่ง
ตัวนี้ละที่ออกต่อไปพี่น้องนี่
หลังจากเฮ็ดดินเฮ็ดหยังไหวไปก็สิเป็นเห็ดพวกนี้เนาะ เห็ดเผิงขาลายเผิงขาวพวกนี้ล่ะ ต้องรอรุ่นพี่น้องดอกหนึง เผิงขาลายเริ่มได้ยายเกดแนวนี้เนาะ
เริ่มแล้วเนาะเนี่ย
อ๋อเฮ็ดดินไหวไปก็เฮ็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องที่ตามมา จนหอดปีใหม่พุ่นล่ะ ความชื้นในดินเบิดจนหลังมันแตกเนาะยายเกด
หลังแตกพุ่นแล้วมันเข้า
เฮ็ดกอพี่น้อง
กำลังขึ้น
อีก2-3มื้อหลายไปจักเนาะ
แม่น
กำลังเริ่ม
ตกไว้คนสิหก
เบิ่งฟังนั่นบ่
เบิ่ง
จอดไปหันนอรถอีกดอกนึงพี่น้อง เก็บดอกหน่อยยายเกดแนมไปเห็นดอกไง พูดพี่น้องเบลอเลยพูด
เป็นตาแท้
โอ้ดอกใหญ่คัก อุ้ยบานแต่งามเนาะ
กำลังก้มเก็บ
อุ้ย
เบ้ย ขาเป็นขาเต็มตาแล้ว
ดอกซ้ำหนายายเกดดอกใหญ่คักแห้ง เอาดอกเดียวนี่แกงอิ่มปนอิ่มผุนละพี่น้อง
อิ่มแหละ ผู้เสียดายบ่ได้เฮ็ด
เกดมาพอพี่น้อง
โปวดเนาะ
บานแต่ยังโอเคอยู่
โอเคพุ่นตัวหนึ่ง
ใส่ละ
นี่ ตัวนี้มันเปื่อยเห็นมัน
นะก็ได้เป็นเสือนะ เนาะมันเฮ็ดกอพี่น้องบานนี่
รอบสุดท้าย
ที่เต็มตายายเกดล่ะพูด จุ่มเนาะ
โอ้ยจุ่มแล้วเนาะจุ่ม
ฮะเริ่มแล้วล่ะพี่น้องคาดว่าเฮ็ดกอ
เริ่มทักคักทีละนี่
พอฝนเริ่มหยุดดินเริ่มแห้งเฮ็ดกอมาเกิดพี่น้อง เห็ดหนาแหลเห็ดขาวเห็ดดินทั่วไปอาจสิว่ายไป แต่เห็ดกอสิขึ้นที่นี่
เฮ็ดกอก็เฮ็ดเผิง
เห็ดกอเห็ดผึ่งเลือดผึ่งขาลายนี่ล่ะพี่น้องผึ่งขาลายดอกหนึง
งามตัวละ หมานตัวละ
<coughs> เห็ดพวกนี้ล่ะสิขึ้นต่อไป
แม่น ปกติมันออกหลาย
บรรยากาศแดดแจ่มเลยพี่น้องมื้อนี้ มันสิเป็นห่อนปนหนาว อากาศอบเอาแน่แต่บางเทื่อก็เย็นมากพี่น้อง อุณหภูมิแบบนี้เฮ็ดบดเฮ็ดลมละสิเกิดคิดว่า ต้องรอลุ้นน้ำคนส่องปลากับยายเกดพี่น้องอีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะ โอ้จูมงามตัวละ
งามแล้วเนาะ
บานกันยังโอเคอยู่พี่น้องนี่
โอเคเฮ็ดหนานี่
นี่ล่ะเฮ็ดพวกนี้สิเกิดต่อไป
แม่น
เต็มเป็นเต็มตายายเกดบ่อยู่
เต็มไม่ทอด
เก็บไปเก็บมาเล่มไปเล่มมาเต็มตาจนได้พี่น้อง
ยังอีกอยู่ตาหนึ่ง
ตานั้นคือสิบ่หวังดอกคือ <laughs> พี่น้องเฮ็ดแดงหนามันคือดอกใหญ่แต่ยายเกด
ดอกใหญ่ดอกงามแกงก็พริกก็
แดงสำเนาะ
แม่น
ว่าแม่นเฮ็ดก่อ รอตามห่มก่อพ่อห่มละดอกอยู่พี่น้อง
อุ้ยตกใจเบิด
ตกใจกินคือ ถือว่าหมานอยู่
เฮ้ยหมานเฮ็ดกอแล้วบัดนี้
22 พฤศจิกาพี่น้อง ใกล้สิสิ้นเดือนละ เหลืออีกเดือนเศษๆกับปีใหม่แล้วล่ะพี่น้อง มีอยู่บ่ โอ้อยู่หลีแห้งเนาะเฮ็ดก่อพี่น้อง ดอกงามแห้งพุ่น
ดีขนาดเลย
อยู่หลีแห้ง ปานนั้นละจังเหลือ
แม่น
ดอกสุดท้ายแล้วเด้เนาะ
เลยสุดท้ายแล้วสิเมื่อแล้วบ่ได้เมื่อย
คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้ อ่ะเริ่มซ้ายแล้วพี่น้อง ประมาณ3 โมงเศษๆละ การเดินทางของยายเกดกับคนส่องป่าเมื่อนี้ ก็คือสิสิ้นสุดแล้วล่ะพี่น้อง เดินทางมาหอดถ่ายคลิปละ ยอดเฮ็ดที่ได้ที่มันก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ส่วนเฮ็ดดินเฮ็ดนาแหลเฮ็ดร่วมทั่วไปเริ่มถอยเริ่มไหวเด้อพี่น้องมีกันนิดหน่อย ยายเกดมาหมานเฮ็ดกอพี่น้องมื้อนี้ เป็นเฮ็ดกอกำลังขึ้นใหม่เนาะยายเกด
แม่น
คาดว่าเฮ็ดกอล่ะพี่น้องที่ขึ้น เฮ็ดกอกับเฮ็ดผึ่งขาลายผึ่งขาวผึ่งไข่ล่ะคาดว่าพี่น้อง จังรอลุ้นน้ำคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้องสำหรับคลิปวันที่ 22 พฤศจิกายนปี 64ก็คือศิลาพี่ล่าน้องก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละ ยอดเฮ็ดที่ได้กับมันอยู่พี่น้องเลยเต็มตายายเกดอยู่ เอากลับบ้านเนาะยายเกต
กลับบ้านนะเมื่อย
เอาลาพี่ลาน้องกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
จังรอลุ้นนำกันพี่น้องมื้อสองมื้อบ่แน่เห็ดบดเห็ดลมเกิดกะจังปีนป่ายเขาสูงชันนำกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องชื่นชอบวิดีโอใดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมจังพ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้องขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่ากับยายเกตมาจนฮอดท้ายคลิป รอลุ้นนำกันกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องกับเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนคาดว่าบ่เกินมื้อสองมื้อก็เกิดแล้วล่ะพี่น้อง จังพ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่รอลุ้นนำกันกับคนส่องป่าพี่น้องเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนสิเกิดมื้อใด จังพ้อกันพี่น้อง สวัสดีครับ